มานะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Retrospect นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเซตสุดโกงของเรานะครับ ก็ได้จากการสุ่มตู้ของกาชานี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูเนาะ ก็เป็นประมาณนี้ บัตรนะครับได้จากการที่จะซื้อกับแอดมิน หรือว่าสามารถเอ่อได้จากตู้สุ่มที่แอดมินเปิดอยู่นะครับ ก็จะเป็นพวกแบบตู้หนึ่งร้อย ตู้ห้าร้อย ตู้พันหนึ่งนะครับ แล้วแต่ว่าแอดมินจะเอาใส่หรือเปล่าเนาะ หรือว่าสามารถซื้อกับแอดมินได้เลย สองใบห้าสิบบาทนะครับ ในราคาตอนนี้นะ ผมไม่มั่นใจว่าจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงยังไงนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เออ โอเค ก็อัตราการ drop นะ ผมไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับ แต่บอกเลยว่ายาก ร้อย ยังไงก็สองร้อยบวกขึ้นนะ แต่คนดวงดีก็สิบใบ ยี่สิบใบก็ได้แล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนะ ถ้าแบบเอาไม่อวยก็สองร้อยใบบวกแน่นอนนะ สำหรับครบเซตอ่ะ เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปกันดีกว่าว่ามีดกับเซตเนี่ยมันจะถึกและโกงขนาดไหนนะครับผม โอเคปะ
กับหมากเล่นกับใครอ่ะไอ้ตัวดำ
เอาไหมหนุ่ม
มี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 
มีใครมาเนี่ย
ตัวดำมึงสิ
ไปเพื่อน
มามามาโอนมาโอนมาเลย
แตก
แน่แน่แน่
สี่ เค นะครับ ได้ สี่ เคมา
แลกเลขนี้เลยวอลเล็ตเลขนี้เลย
มาดิ
โอเคมามาโอวอลเล็ตโอแล้วบอกพี่โอแล้วบอก
ให้กูรีวิวมีดแบบสุดยอด
เลขนี้เลย
ปืนกูลั่นปั้ง
ไอ้เหี้ยกูไม่พูดเยอะ กูบอกมึงสั้นสั้น
เอาสุดท้ายมันก็ร้องนี่หนุ่ม
เออเหี้ยบอกบอกกูอย่าร้อง
บอกกูเบียว <laughs> ผมร้องปืนกูลั่นปัง โอ้โห โอ้โห
โอ้ยกูให้กระเป๋าดีมนะเนี่ยกระเป๋าสองเอส
แตกไอ้สัตว์
ไป
เฮ้ย
โอ้โหมีดอย่างโกง
เป๋าสองเอส
ฮาโลวีนมาแล้วจ้า
โอ้โหแอดมินอาร์เซนอลดูมันเล่นดีแอดมิน
ขอให้มารีวิวอ่ะ ทำไงอ่ะ
และและและแอดมินเมื่อไหร่จะยิงมันให้ตายไปอ่ะชนะ
เอา
เอาเป็น
ไอ้เหี้ย อุ้ยมีดกูอย่างดี
เดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูโดนกูลั่น
จะจะจะมีด damage หกพันห้านะครับ แต่ว่าจะมีมีดที่ดีกว่านะครับก็จะเป็นมีดเอ่อมือผีเปิดตู้นะครับ
โอเค พี่ชายจัดไปพี่ชายรู้เรื่องรู้เรื่อง
มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ราคา ไอ้ไม่ใช่ราคานะ หมายถึง damage นะครับ ก็จะแรงกว่าพันหนึ่งอ่ะ เยอะนะพันหนึ่งไอ้ที่สำหรับมีดอ่ะ ไม่ใช่ขี้ๆนะ
ปืนกูลั่นปั้ง
แต่มีดนี่ก็แรงเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ใส่กระเป๋ากันนะ ผมได้สี่พันมา นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะมาก
มีปืนสามพันหาแร่หัวตัว
ไม่แลกครับ
สองกระบอกหาแร่หัวตัว
ไม่แลก
แต่แค่ตัวหัวผมก็มันก็ถึกอยู่นะสิบสามเค
มีสองกระบอกหาแร่หัวตัว เดี๋ยวบางมันกระบอกนี้มันโปรหน้าปั๊มไหม
เนี่ย แต่อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ
ถ่ายแอดมินดิมันถ่ายแอดมินดิแอดมินอยู่มันก็ถาม
แต่ที่ผมเล่นกับปืนดีมาเพราะมันติดพิษนะ
เออเออ
แบบเวลาติดพิษแล้วเอามีดฟันอย่างเงี้ย โอ้โหฟิน
มันก็บอกดิแอดมินครับ
เออเออ
บอกเลยฟินมาก
ครับต้องครับอย่างนี้ด้วยนะถึงมันจะตอบถ้ามึงไม่ครับเขาไม่ตอบนะกูบอกให้
เออ
อะไรนะมันพูดอะไรกันเนาะผมมัวแต่รีวิวนะ
ต้องแบบต้อง ต้องดีต้องครับอย่างนี้เลย
เฮ้ย กูโดนอะไรเนี่ย
มามากูวิ่ง
โดนรวบ
มึงต้องพูดอินเดียมึงต้องพูดอินเดียแอดมินถึงจะเข้าใจ
ครับ
ที่เฮียเพื่อนเราถามทำไมไม่ไม่ออกมา
รอเด็
โดนรวบครับ
เอาไปนะเอาไปนะพกไปอ่ะพวกผมมันอ่ะพี่
มาดิ
มาเดี๋ยวอย่าอันหนึ่งไอ้หัวเต้นเต้นนะ
<laughs> กูมีที่แล้วไอ้หนุ่ม
เอา
แล้วก็กลัวแล้วกลัวเพื่อน
ว่าแต่ดีดีมาผมชอบอ่ะมันยิงง่ายดีอ่ะ
เออเลขหกกับมึงติ๊กมา
ปืนกูลั่นปั้ง
อาร์เซนอลกูมีตี้ เรามีตี้
มีที่แล้วหนุ่ม
แล้ว
ไอ้ฮัลโหลแล้วมีตี้ไหนบอกเล่นคนเดียวฮะ
เอ้ากูยังไม่ได้บอกเล่นคนเดียวเลย
พี่บอกเล่นคนเดียวผมถามอะไร
ยังไม่ได้พูดเลย
โอ้ยเอา
เฮ้ย เหมือนจะเป็น สิบสองเค นะครับ ไปแล้วจ้า
เอาปะล่ะเอาปะล่ะคุยเลยคุยหนึ่งล่ะ
โอ้โหมันใส่กันสุดมันใส่กันสุด
ไอ้เหรอมึงเป็นคนติดทำบ้างใช่ป่ะใช่ป่ะ
อ่าพี่ค่ะ
ใช่คนติดทำป่ะไอ้เหี้ยเนี่ยปิดไมค์ไปเลยไอ้เหี้ย
อ่าปิดเลยครับพี่ชิวๆครับปิดเลย
อะไรวะ
ความรวยชิบหายที่ลูกคนอื่นเราเท่
เฮ้ย
ไม่ไม่แต่แต่
พอมีสามสี่แสนได้ล้างเกม
พี่พี่ได้หกพี่ได้หกพี่พี่ได้
เดี๋ยวค่อยว่าจะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ฮัลโหลพี่
พวกหลัง
ไป
มีคนโกรธมัน
ชื่ออะไรพี่ที่พี่โอนมา
เกียนเขาเยอะดิ
ปืนกูลั่นปั้ง
ผมชื่ออะไร
ชื่อนี่ไง
โอ้มีอย่างโกง
ใช่ไหม
มีอย่างโกง
เออ
เขาบอกว่าผมไปก๊อปคนอื่นเขามาไง
ใช่เหรอ
ผมก็
แล้วแล้วหัวตีเรียกอะไรไม่ไม่หัวตี
เอ้ามีอย่างโกง
หัวตี้กูหนัหลับแล้วแหละลงมาคุยล่ำมะม่วงอ่ะ
ชื่ออะไร
มีอย่างโกง วิ่งเขายืนเฉยๆนะครับ
แป๊บนึงนะ
โอ้โห
ดีบอยกูใส่อีกแล้ว
แป๊บนึงอาชนะปั๊มคนค้าง
ฮะเขาค้างเหรอวะ เฮ้ยมันค้างเหรอ มันยืนมันยืนเฉยๆอ่ะ
ได้พี่มันค้างพี่นะ
ลองคลิปดิลองคลิปดิ
ได้ได้ฮัลโหลมึงฮัลโหล
เห็นผมไม่ได้เห็นมันค้างนะเมื่อกี้ขอขอดูคลิปตัวเองก่อนได้ปะ
อยู่มันจะหลุดก็คือหลุดไปเลย
นั่นแหละนั่นแหละเข้าใจเข้าใจลงคลิปเลย
จอฟ้าเลยเหี้ยเหี้ยโหลดใหม่เลย
<laughs> จอฟ้า
มึงโหลดเร็ววะ
ก็เปิดเครื่องใหม่แล้วโหลดใหม่
ไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้แต่ผมเห็นเขาเขาเดินมาอย่างงี้นะครับปึ๊บแล้วก็เดินอย่างงี้แล้วก็ค้างไปเลยนะ ไม่ได้ค้างมันมันอยู่เฉยๆอะ
มึงเอาสินะที่มึงอย่ากลัวดิ
จริงจริงจริง
ไปเลยแต่กูมีโปรเทคอยู่เลยเลยตอนนี้กูหมด
เอา
พี่นะครับข้าผมนะครับอย่าออกคลิปครับ
ได้ครับได้มามาครับ
ตีมาหน่อย
อาชนะพี่เตี้ยใคร
ที่กับแอดมินครับ
โอ้โหแล้วพี่แอดมินมีกี่ตัวเนี่ยตี้เขาอ่ะ
มีหกตัวครับ ไม่รวมคนหน้าในในโซนอีกสองคน
โอ้โห
ก็เป็นมีสี่คน
แล้วพี่จะยิงใครเขาตาย
อะไรมีสี่คนเองเองอะไรเนี่ย
พี่ตายยังไงอ่ะแล้วพี่ตายได้ไง
สี่คนนะนะ
เออแล้วพี่มาทำคลิปที่ต้องออกออกไปคนเดียวเลย
อ๋ออ๋อแปลว่าเองหิวใช่ไหมนะ
หิวดิพี่
อ๋อ
พูดตรงๆเลยหิว
โอเคเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ
เลย
เป็นบอสที่ได้หกหน่อย
คนมันอยากได้ของอะเนาะ
โดนตีโดนแล้ว
ปืนกูลั่นปั้ง
ได้หกหน่อย
อุ้ยแอดมินเอาอะไรมาเล่นอะมีดที่คุ้นเคย มีดที่กูแตกกูจำได้เลย
ไอ้เตี้ยหนามไอ้เตี้ยหนาม
อุ้ยแต่พี่นี่แม่งดีจัดที่กูชอบว่ะ
แล้วกลัวแล้วกลัว
นี่นี่กูชอบ
เลขหกอ่ะเลขหกอ่ะ
ผมชอบมาก
ไอ้จิม
พี่แม่งแรงมากเป็นไงครับผมขอเช็คดูก่อนนะว่าเขาค้างจริงหรือเปล่านะ สรุปว่าเหมือนผมไม่มั่นใจนะ มันไม่ได้ค้างแต่ว่าถ้าถ้าเขาลงคลิปแล้วมันหลุดนะครับผมก็ต้องคืนแล้วนะอุ้ยห้าพันห้า
ไม่ดับเลย
โอ้เพื่อนแตกโคตรไวเลยอ่ะ
มันเพิ่งรับมาไม่ใช่เหรอเนี่ย
มึงดูมันเล่นเฟซกัน
ห้าพันห้าห้าพันห้า
อ่ามามัว
ว้ายห้าพันห้า
ไม่ได้นะลืมกันเลย
ต้องปิด เอฟ เจ็ด นะครับแม่งแหลก
เขาโดน
ผมว่าแหลก
ไอ้มามัวฮะเพื่อน
มูฮาเฮียแต่มันไม่ใช่มูฮา
ไอ้ที่ เอส โอ อาร์ นี่ใช่มัว
มันไม่ใช่ควาย
ใช่มีเยอะเลย
กูใบแล้วกูฟันแล้วกูฟันสองเคแตกนะครับ แล้วกูฟัน
มันขายรหัสไปแล้ว
เฮ้ยสิบสองเคแตกไอ้สัตว์
ที่ผมเห็นมันโดดเลยพี่นะพี่ก็ได้
เลยครับน้อง
ตกเคี้ยวพี่ก็ได้ตกคิวแล้วพี่
ไอ้ยิงสิบสองเคแตกกูยิงเหรอ
โอ้พี่ผมไม่ยิงต่อแล้วพี่
อุ้ยมีอย่างโกง
เดี๋ยวกูเช็คชื่อแป๊บนึงกูไปดูคลิปแป๊บนึงมีอยู่
หมดแล้วแม่เอาพี่ได้ฟันหมดเลย
มีอย่างโกง
ผมมีครับผมมีครับผมมีครับ
ไหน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 
ไปจุกเลยครับพี่ชาย
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
นี่ครับ
ไหนล่ะ
ยี่มีอย่างโกงตอนที่สองเคแป๊บเดียวตายเลยเหี้ย
ไหนอ่ะ
มันไม่ใส่กระเป๋าปะชี้แป๊บเดียวตายผมไม่รู้ไงว่ามันแตกผมเห็นปลายปลายนิ้วอ่ะเอ้ยปลายนิ้วไม่ใช่เลยวะผมเห็นปลายเล็บนะครับ
ไม่รับกูเล่นต่อ
เฮ้ยปลายเล็บอะไรของกูวะผมเห็นหางตาเฮ้ยเฮ้ยไปที่อะไรอีกอะ
รับ สี่ เค หารับ สี่ เค
ครับ
ไอ้โหลไอ้มากมากกูมีของแล้วมากที่กูมา
อุ้ยเหมือนจะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ
หารับ
ใช่ปะใช่นี่ปะ
บางยาบางยา
เมื่อกี้เซ็ตเซ็ตรุ่นใหญ่นะครับเซ็ตสีแดงๆอ่ะ
รับ สี่ เค หารับ สี่ เค ใครมี สี่ เค ขายมั่ง
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูยิงตายเฉยเลยกูลงคลิปไปแล้วพี่
แต่ที่มึงทำกูอ่ะที่มึงทำกูอ่ะ
เหี้ยกูยิงสิบสองไม่พี่แล้วมึงตายได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยไอ้มึงตีกูมามึงตีกูมาเร็วๆดิเดี๋ยวกูเล่นด้วย
เฮ้ยมึงถึงยังอ่ะเออ
เนี่ยสินะเนี่ยสินะไม่ขนาดมือกูหรอกถ้ากูไปถึง
เย็ดนะไม่ขนามือกูหรอกนี่ไงไปก่อนหนึ่งซด
เฮ้ยข้างบนหรอไม่ไหวละ
เนี่ยมีแต่คนรับ สี่ เค นะครับแล้วก็ไม่มีคนขายด้วยเหี้ย
โอ้กูขับรถละครเขาจำ
กูแต่มันมากเชี่ยมีโคตรมันเลยกูชอบว่ะคลิปนี้กูชอบนี่มันยุคมีดนี่มันยุคมีดแล้วครับ
โอ้ยเหี้ยไม่ได้เลยเลย
แต่ว่ามีดนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสุ่มยากมากๆเลยนะครับอ่าผมให้ดูก่อนแล้วกันนะอ่าผมให้ดูนะ
เนี่ยกูยิงสองเคตายมึงไม่มีคลิปอ่ะ
นี่นะครับยังไม่มีคนมีเลยนะแล้วดูดิมันสุ่มกันไปแบบเกือบสามร้อยครั้งแล้วนะครับถึงปะวะเออร้อยอันไหนก็ร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วอ่ะสามร้อยครั้งยังสามร้อยใบอะใบละสองใบห้าสิบอะยังไม่ถึงเลยนะครับสองใบก็ห้าสิบบาทอะ
กูลงไปแล้วกูลงไปแล้ว
ไอ้หลูพี่ที่มาพี่
คิดดูแล้วกันยังไม่มีคนได้เลยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะยากมากๆนะอะไรวะไอ้หนุ่มอะไรวะเอาอะไรหนุ่ม
หารับสี่เคครับหารับสี่เค
มันจะเอาเฮียอะไรวะ
เมียพี่เซนสิบ
เอาอะไรเอาอะไร
กว่านี้ก็พักกันยาว
เอาไอ้เฮีย
รับสี่เคครับรับสี่เค
ขอตัวสี่เคนั่นแหละพี่ชาย
ได้ได้ได้
กู
ให้เลยตัว สี่เค
ติดตามอย่าบอกให้เพื่อนร้อยคน
ได้ครับ เก็บนะเก็บนะ
ใครขายวะไม่มีใครขาย
โอ้โหพี่ขอบคุณมากเลย
เออ
เก็บไว้อมมา
เอาโอ้ไม่ได้ปืนไปกันต่อนะครับ
ไอ้หนังที่ไหนแยะ
กูบอกว่าขายชิ้นละสิบบาท
ก็มาสิ
ผมกลัวโดนไอ้นั่นตบมากเลยว่ะไอ้ปืนแดงๆอ่ะแป๊บเดียวมันไอ้นี่เลยนะครับ
ไหนเนี่ยเนี่ยมึงมึงพูดดิเนี่ยเนี่ย
มีตัวสี่เคอะไรหัว
อะไรแตกวะเนี่ย
บัญชีใช่ไหม
ไม่มันกี่มีกี่เซฟ
มีสอง
เอามาสอง
โอ้แล้วกูจะเล่นอะไรอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วหาคนมี
เดวิลเดวิลไม่ไม่กูมีสิบแปดเซตอะเอากี่เซตอะ
เอามาสองมาสอง
เฮ้ย น่ากลัว
พักก่อนเลย
มามามา
กูนึกว่าพูดเอาเอามีกี่เซตมีเซตนึกว่าจะเหมาอย่างเงี้ย
นี่กี่เซตนี่กี่เซต
เซตบัญชีก่อน
เอาเอาเอา กูปิดไหมไอ้เหี้ย
เหมือนมีดผมมันมันโกงอ่ะไอ้ที่มันถ้าไม่ใส่กระเป๋าก็
ใช่ไหม
ก็ดับได้นะครับ
อาเซนไปหา
พี่แล้วพูดหัก
แล้วเซตแม่งถึกด้วย
รอรอรอ
แต่มันก็รวบตายนะครับแบบถ้าเป็นพวกปืนตบนะครับปืนหกพันห้าอย่างเงี้ย
หาหาสี่เค
ไปเพื่อนไป
ไอซี่ไม่พิมพ์ครับ
หาสิบสองเคครับ
นี่ครับร้อยห้าสิบ
แอบก่อนแอบก่อน
ไอซี่ไม่พิมพ์ครับ ตาฟังที่ใครอ่ะ
ชื่อมันไปไหนกันหมดวะ คนเยอะอยู่นะเนี่ย
ใครอ่ะพี่ชาย
คนเออเซิร์ฟนี้นะครับใครที่มาเช้าๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอคนนะครับ ต้องมาพวก ประมาณห้าโมงจะเริ่มมีคนแล้วแต่ว่าหนึ่งอันนี้ประมาณหนึ่งทุ่มสองเกือบสองทุ่มนะครับคนก็จะประมาณนี้เนาะ
หรือเปล่า
ไม่สามร้อยเนี่ย มันจะเอากูเนี่ยไอ้ที่เนี่ย
แนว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 
เออตักอุ้ย
อะไรเพื่อน
ต้องไม่ได้ทำมาโคนี่หว่า
แต่มีทั้งรัวทั้งไอ้จริงก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าแต่ผมรู้สึกว่าถ้าถ้าแต่ถ้าคนฟันมีดไม่เป็นนะครับก็ยากหน่อยนะ
รับสี่เคครับ
เห็นปะ อ่ารับ สี่เค ยังไม่มีใครขายเลยอะ
ตอนกูหนึ่งหนึ่งอยู่เลย
ตัวสี่เคได้หัว
ไอ้ขอบตาแดงยิงทำไมวะ
หรือมันอาจจะอยู่ดาดฟ้ากัน
เลขอะไรพี่
เลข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 อะไรวะ
แล้วกูเจอหนึ่งลายอย่างงี้
ไอ้เอ็งที่
เลขอะไรอีกอะบอกมาเลย ไอ้ตีใคร
โอ้โหถึงแค่ไหนก็โดนอ่ะ
กี่ตัวจะได้เก็บตีไว้
ได้แล้วนะสามร้อยนะครับ
กำลังเคยลงมากี่ตัวพี่พานุ
ครับ
พี่พานุพงศ์
ฮัลโหลตีมาหน่อยตีมาหน่อยกูหลุดกูหลุด
กำลังลงมากี่ตัว
น่าจะตัวเดียวที่เหลือ
เฮ้ยมึงตีกูดิเหี้ย
สงสัยเราต้องรอเขานะครับรอรอไปนึงแล้วกันเนาะรอให้คนมันปืนกูลั่นปังปืนกูลั่นปัง
เอาเอาเอาด่ามา
กระเป๋าไม่มีหรอกระเป๋าไม่มีหรอไม่มีไม่มีโอ้ยที่เรียกใครอ่ะเรียกที่มาเรียกที่มา
ครับ
พร้อมเพย์พร้อมเพย์บอกมาบอกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลัง
ปรับจอเล็กไม่เห็นปรับจอเล็ก
แปดสอง
ศูนย์แปดแปด
โอ้โห
บังที่ไหนดีบังบังที่ไหนดีบัง
มีดปิงปอง
ศูนย์แปดสอง
เอาไปดิเพื่อน
แปด
แตกสองเคแตก
ขนาดเพื่อนเราตายเลยพี่
แปดสอง
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้สิบสองเค
โกงเกินไปวะเนี่ย
โกงเกินไป ไหนไอ้หนุ่มได้ตัวเปล่า
โกงเกินไปวะ
ออกมาใส่ตัว สี่เค นะครับโอ้โหมีอย่างโกงเลยสิบสองเค แตกนะครับ เฟนฟินเวล่าฟินเวล่าเปิดมาปุ๊บแตกปั๊บ
ตีมาหน่อยดิตีมาหน่อยดิ
อันนี้ผมวิ่งอยู่ร้อยนึงเองอ่ะเติมนี้มันไป
<laughs> คอมมึงกากยังไงหนุ่ม
เออว่ะเปิด
ผมขึ้นไปคนเดียวผมจะตายปะวะ
วิ่งกลับขึ้นเลยกลับขึ้นร้อย
ตีมาหน่อยดิตีมาหน่อย
สวยสวยสวยอย่างน้อยมีนี่นะครับ
แต่ถ้าคนแม่งนัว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 
ตีมาหน่อยอาร์ตอาร์ตอยู่กับใครอาร์ตตีมาหน่อย
เหรอครับลุงไม้
ตีมาหน่อย
ครับ
ปืนกูลั่นปุ้ง
ลุงไม้อยากมีผัวใหม่ไหม
ลุงไว้อยากมีผัวใหม่ไหมไอ้เหี้ย
อกหัก
กูลั่นเลย
เสียใจไหมล่ะ
เอ้าเพื่อนเราดับอนาถ
ไม้แรกกับบางอย่าง
ระบางเขาจะเสียใจไหมล่ะ
ไป แต่นี้เราโกงถึงขั้นโกงนะครับ แต่มันก็แลกมากับราคานะครับ
ถ้าแบบว่าให้ลงไม้ไปไปไปมีผัวใหม่ระบางเขาจะเสียใจไหม
ให้กูเจอ
ตอนนี้ตอนนี้เขาไม่พูดหรอก
มาดิมึงอยู่ไหนมึงก็ถามมึงเหมือนกันแหละมึงอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนเป็ด
เพื่อนเราไปไหนวะ
ละกูเจอตัวมึงละกูเจอตัวมึงละกูเจอตัวมึงละ
หายไปแล้ว
เฮียกูติดพิษกับตาย
น่าจะอยู่ข้างหลังนะครับ
ไอ้ไก่นี่มันไม่หมูด้วยเจนี่มันจะถึง
เพื่อนเรารออะไรกันวะ
แลนด์ด้วย
เฮ้ย เหมือนผมจะเจอหนึ่งลายนะครับ
พี่กูโดนกูโดนกูโดนอะไรอ่ะ
แค่เราเล่นกันหน้าโซนวันนี้จะตายป่ะ
กูตายยังหลังกูตายยัง
เราเล่นกันหน้าโซนวันนี้จะตายป่ะ
คุยหน้าหีวิ่งวิ่งเข้าไปเมื่อกี้เป็นดุ้งเลยสัส
อ้าวลุงไม้แตก
หายไปไหนแล้ววะ
เล่นกันหน้าโซนวันนี้ก็ไม่ตายหรอกสักตัว
ครับ
หาพี่หาพี่หาพี่
คลิปเลยเด้อ
พี่ไปชนเลย
คลิปเลยเด้อ
เอ้าไปไหนกันวะ
ได้ได้ได้
กูเจอแล้ว
เออาร์วพี่ไปชนเลย
ผมจะได้ไม่ต้องโพสต์ของลงเลยเหี้ย
แหมว่ามันก็มันจุกได้นะครับ ถ้าคนฟันมีดไม่ไม่ไม่เก่งแบบผมอะ
ไอ้อาร์เซนอลแม่งมันเอามีดไล่ตบกูไปสิ
เฮ้อ ฟันนึงไม่โดนเองเพื่อน
ตีแล้วสี่พัน
ใช่เหรอขนาดนั้นเลยเหรอ ไปแล้วจ้าอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะหนีแล้ว เฮ้ย ห้าพันห้านะครับ
กิบมายังวะ
เออเนี่ยพี่ก็ชนกันเลยเออพี่ก็ไปชนกับพวกอาร์เซนอลหน่อยไม่ใช่พี่มาไล่ยิงพวกผมเว้ย
คนตามกิบมายังเนี่ย
มาแล้วพี่มาแล้ว
เฮ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ ไปที่อะไรอีกอ่ะ
อาร์เซนอลไหนอ่ะ
แล้วกูเจอแล้วกูเจอ
ชื่ออาร์เซนอลนั่นแหละภาษาไทยครับลุงไหม
เออหยอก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 
เออ พี่อย่าทำลืม
เฮ้ยแตกเอ้าไม่แตกไอ้สัตว์อุ้ย เอาไปใช่แตก
เอ้าซื้ออะไรแตกอ่ะ
สั่งทำแตกชัวร์เลยอย่างงี้
แตกอ่ะ ไอ้เหี้ยมิกตาย
สั่งทำแตกนะครับ
เดี๋ยวถ้าติด
อะไรดีๆลงไหมไอ้คน
แตกสี่พัน
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ไอ้จา
เต้นครับเต้นครับผมเต้นครับเลยยี่เก้า
โอ้สั่งทำแตกนะแต่ว่าผมไม่ได้แจมเลยนะ
อาจารย์ฟังจะได้แตก
โอเคผมไม่กลัวแล้วครับตอนนี้
ไอ้เหี้ยมึงมาที่กับกูดีกว่า กูกับมึงสองคนยึดร่มไปไม่ได้เลยอ่ะ
วิ่งมาเดี๋ยววิ่งมา
มึงเรื่องไหน
ว้ายสั่งทำแตก แต่เมื่อกี้ห้าพันห้าไม่แตกได้ไงวะ ถือว่าค่อนข้างถึกอยู่นะครับ
อะไรมึงอย่าร้องดิมึงอย่าตะโกนดิอย่าตะโกนดิอะไรยิงอ่ะ
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ เอ้าไปไหนวะ
บังกูด้วย
โอเคโอเคใต้ตีนใต้ตีนไอชิ้นนี้บอกจุดเก่งมาก
ยิงไปเลยยิงไปเลย
แตกสี่พัน
บอกยิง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 
มีมีตัวสี่พันอ่ะนะหัว
ถือว่าถึกอยู่
โอ้โหมีดแรงจัด
แรงดิมีดรุ่นใหญ่นะ
นี่แรงเงี้ยใครเล่นอ่ะ
เอ้า
พี่วันนี้มีตัวสี่พันให้ผมยืมไหม
มึงยิงแตกนะมึงยิงแตกนะมึงลงคลิปนะของไม่แบ่งด้วย
มีมีครับ
โอ้เสียดายนะครับอาปาเช่แตกแล้ว
ไม่มีอ่ะมีแต่ อี เอ็กซ์ อะ
มีคลิปอยู่
ข้างใช้ตัว อี เอ็กซ์ เลยเนี่ย
ถ้าเห็นกู
ตะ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 
เอาดิ อี เอ็กซ์ หัวสี่พัน
ลงคลิปก่อน
ไอ้
โอ้ยแรงนะบอกให้แรงนะ สี่พันห้าแตกเหรอ
ไอแตก
สี่พันห้าแตก
อาเซนะแตกเหรอ
โอ้เจ็ดพันห้าเลยเหรอ
อ๋อเจ็ดพันห้านะไอปืนไอปืนไออะไรนะ
เฮ้ยมันจะหาตกแล้วมัน
อ๋อปืนแดงๆอะนะตาย
สมไอ้เหี้ยสม
เดี๋ยวเราเล่นอะไรเอ้ย
ไม่ถึงอย่างวะเหี้ย
เว้ยจาตอมยิงอ่ะกูหลุดเลยอ่ะ
แอดมินใช่ไหมพวก
มึงลงคลิปเสร็จยังเนี่ย
ผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับมีดนะครับใครที่ เอ่ออยากเป็นที่จับจองนะใครอยากเป็นเจ้าของนะครับก็ไปสุ่มตู้นั้นได้เลยนะครับ ตู้ที่รุ่นใหญ่เขาสุ่มกันนะครับแต่ว่า ราคาก็จะโดดๆหน่อยนะเพราะว่ามันไม่มีใครสุ่มได้เลยนะครับตอนนี้
เฮ้ยเรามึงลงคลิปยังเสร็จยัง ฮะ ไม่ก็ไม่ถึงเพื่อน
ดูอย่างแรงไอ้เหี้ยแต่มันก็ต้องเล่นกับปืนเนาะถ้าเราเล่นแต่มีดมันก็ ก็อาจอาจจะแบบเล่นยากหน่อยนะครับ มันต้องมี combo อะว่างี้ดีกว่า combo แบบปืนพิษมือมีดอะไรอย่างเงี้ย ขอขอฟันอีกสักตัวได้ไหม ก่อนไปนะครับคนกำลังเยอะเลยนะ จะได้นะ กำลังติดลมเลย เดี๋ยวผมมีอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับที่ต้องทำวันนี้แล้วกันโอเคก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์ว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปนะครับใครที่ชอบเซิร์ฟแนวนี้นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างแล้วนะครับ ขอเอาชิ้นนี้ก่อนแตก สี่พันนะครับ
โอ้โหแต่ละปืน
เฮ้ยปืนที่อะไรกันอะ
แต่ละปืนพี่
โอเคไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย